ผ่านมาแล้ว 3 ปี แต่ทั่วโลกยังคงเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด -19 เป็นระลอก แม้จะมีวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกอนุมัติให้ใช้ในภาวะฉุกเฉิน แต่ความครอบคลุมของวัคซีนก็ยังไม่ 100% อีกทั้งคนที่เคยฉีดวัคซีนไปแล้วก็ต้องฉีดซ้ำรับเข็มกระตุ้นต่อเนื่อง เพราะค้นพบกันว่าเมื่อเวลาผ่านไป 3-4 เดือน ภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะมาจากการติดเชื้อหรือการรับวัคซีนก็ล้วนลดลง แม้กระทรวงสาธารณสุขของไทยจะคาดการณ์แล้วว่าปี 2566 โควิด -19 มีลักษณะการระบาดตามฤดูกาลเหมือนกับโรคไข้หวัดใหญ่ แต่เพราะโควิดยังฆ่าชีวิตกลุ่มเสี่ยง 608 ที่ภูมิคุ้มกันไม่เพียงพอไปต่อเนื่องทุกวัน วัคซีนเข็มกระตุ้นจึงยังเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องฉีดกระตุ้นกันต่อ และยังไม่มีใครบอกได้ว่าต้องฉีดมากแค่ไหน ยาวไปจนถึงเมื่อไหร่ ต้องใช้งบประมาณแค่ไหนถึงจะสร้างความปลอดภัยต่อสุขภาพของประชาชนได้เพราะช่วงที่ผ่านมารัฐบาลทุ่มงบประมาณไปเกือบ 80,000 ล้านบาท เพื่อจัดหาวัคซีนจากต่างประเทศมาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้คนในประเทศทุกคน แต่ข่าวดีของคนไทยคือหนึ่งในวัคซีนฝีมือคนไทยได้สำเร็จจนถึงขั้นเข้าสู่ขั้นตอนการวิจัยทางคลินิกระยะที่ 3 หรือวิจัยในมนุษย์ขั้นสุดท้ายได้แก่วัคซีน SXP GPO Vax ขององค์การเภสัชกรรม ที่เริ่มฉีดในอาสาสมัครจังหวัดนครพนมไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และจะฉีดครบเป้าหมาย 4,000 คนในเดือนมกราคม 2566 หากสำเร็จไทยจะมีวัคซีน Made in Thailand สัญชาติไทยแท้ เจ้าแรกผลิตได้เอง ช่วยยกระดับความมั่นคงด้านวัคซีนของประเทศ ดังที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวไว้
จากนี้ไปถ้ามันเป็นเข็มกระตุ้นได้เราก็สามารถที่จะใช้วัคซีนของไทยเราเอง ถ้าวัคซีนที่ถูกผลิตมาแล้วมีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีส่งออกครับสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาล แล้วสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขต้องการเห็นก็คือวันที่เราพึ่งพาตนเองได้ จากนี้ไปถ้าเราทำสำเร็จวันนี้เราอยู่บนเงื่อนไขตัวเองเราไม่ต้องไปรู้สึกว่าเสียเปรียบถ้าเราทำได้เองวันนั้นก็จะเป็นวันของเรา
การวิจัยวัคซีน SXP GPO Vax นี้เป็นการวิจัยด้วยมาตรฐานระดับโลก เพราะไทยไม่ได้วิจัยลำพัง แต่ร่วมกับทั้งโรงเรียนแพทย์แห่งเมาท์ไซนาย และมหาวิทยาลัยเท็กซัสแห่งออสติน สหรัฐอเมริกา องค์กรแพทย์และหลายประเทศก็มีการทำวิจัยเช่นกัน ดังคำกล่าวของนายแพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ประเทศไทยครับเราทำได้ก้าวหน้ากว่าบราซิลกับเวียดนามของเขายังทำอยู่ที่เฟส1เฟส2แต่เราเข้าสู่เฟส3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราทำแต่เพียงลำพังหรือว่าทำกันแต่ภายในนะครับเราทำโดยมาตรฐานแล้วก็ทำโดยการทำงานที่มีความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับต้องขอชื่นชมทีมองค์การเภสัชกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นโครงการวัคซีนโควิด -19 ที่มีความก้าวหน้าที่สุดในประเทศไทยครับ
ถ้าเป็นไปตามกำหนดการก็คิดว่าเราจะยื่นขอทะเบียนได้ประมาณกลางปี 66 นี้นะครับ ก็ภายในปีหน้าเนี่ยครับก็จะได้ทะเบียน ช่วงแรกเนี่ยเราน่าจะมีกำลังการผลิตประมาณ 5-10 ล้านโดสต่อปี ถ้าใช้กระตุ้นเนี่ยก็น่าจะเพียงพอในประเทศ แต่สามารถขยายกำลังการผลิตได้เพิ่มในอนาคต เรามีแผน เพราะว่าเราจะเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่เทคโนโลยีไข่ไก่ฟักเช่นเดียวกันครับ
เสียงของนายแพทย์วิทูร ด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมที่ยืนยันความพร้อมขององค์การเภสัชกรรมวันนี้รอเพียงผลวิจัยเป็นไปตามคาดภายในปี 2566 ก็จะเป็นปีแห่งความสำเร็จของวงการสุขภาพไทยหลังฝากฝีมือและความสำเร็จการรับมือสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 ตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมาจนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกมาแล้ว นฤมล อุดมพรรายงาน